สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง LEO social ทุกท่านครับเป็นไงกันบ้างครับวันนี้ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์เกี่ยวกับท่อหายใจ Toyota Camry acv สี่หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เอ แซด เป็นท่อหายใจฝาวาล์วนะครับเป็นรูปตัว L นะครับ part number ตามนี้นะครับ acv สามสิบ สามารถใส่กับ acv สี่สิบเอ็ด ได้ acv สี่สิบเอ็ด เนี่ยห้าร้อยกว่าบาทนะครับสามสิบ สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับก็ราคาจะถูกกว่าอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับว่าเป็นรอยแตกเห็นไหมครับผมเอา ผ้าเทปพันไว้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นรอยฉีกยาวประมาณนี้นะครับด้านหนึ่งก็จะไปเข้ากับตัวท่ออากาศนะครับ ด้านหนึ่งก็จะเข้ากับบริเวณฝาวาล์วนะครับนี่คือตัวแรกนะครับที่จะเราจะต้องเปลี่ยนนะครับตัวที่สองนะครับจะเป็นท่อหายใจฝาวาล์วเหมือนกันนะครับแต่เป็นตัวตรงนะครับตัวตรงจะอยู่บริเวณฝาวาล์วแล้วก็ด้านหนึ่งจะไปอยู่ไปเสียบเข้ากับตัวท่อ ไอ ดี นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็น part number ตามนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะ บริเวณท่อเนี่ยนะครับถ้าใช้ไปนานๆนะครับมันโดนความร้อนนะครับมันจะแข็งแต่เส้นนี้จะไม่มีรอยฉีกขาดมันก็มีอายุการใช้งานของเขานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับส่วนอีกตัวนึงนะครับเป็นท่อหายใจเหมือนกันเป็นท่อยางหม้อลมเบรกนะครับเป็น part number ตามนี้นะครับ เส้นละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับติดกับหม้อลมเบรกนะครับ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ท่อยางตรงนี้ครับมันโดนความร้อนมานานเป็นสิบปีนะครับเพราะรถเราก็ เรียกว่าใช้มานานจะใช้จนคุ้มนะครับ มันเป็นผงครับมันแตกเป็นรอยแตกลายงาผมก็เลยไล่ดูนะครับปรากฏว่ามันเป็นทั้งเส้นเลยครับพอเอามือไปบีบปุ๊บมันทะลุเลยครับ รถท่านท่านก็สังเกตดูด้วยนะครับตัวนี้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่หลายท่านจะสังเกตตัวตรงตัวนี้ตรงฝาวาล์วนะครับแล้วก็ตัว L ตัวตัวนี้นะครับครับมันจะอยู่ตรงหม้อลมเบรกด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะไปอยู่ใต้ ท่อ ไอ ดี นะครับ วิธีเปลี่ยนท่อหายใจฝาวาล์วตัว L นะครับ อันแรกเลยคือถ้าท่านถอดอันนี้ได้ก็ถอดนะครับถ้าเกิดท่านทำงานไม่ถนัดนะครับสามารถถอดออกก่อนได้นะครับมันจะมีน็อต เบอร์สิบเป็นข้อรัดอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับเราดูก่อนนะครับว่า มันจะต้องเป็นทรงไหนนะครับจะด้านนี้หรือด้านนี้นะครับแต่อันนี้ทางโรงงานเขาจะ mark มาให้นะครับ อันนี้ก็ใช้ประแจทีแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นประแจเบอร์สิบก็ได้นะครับมาไขมาคลายตัวข้อรัดออกนะครับนี่ครับ เราก็ถอดมันออกมาอย่างนี้นะครับก็เวลาจับก็ระวังนิดนึงนะครับ มันอาจจะกรอบแตกได้ เนี่ยครับเป็น part number ตัวนี้นะครับถอดออกมาแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับเนี่ยครับเป็นรูปตัว L นะครับ ก็จะอยู่ทรงนี้นะครับ แล้วก็คีมนะครับคีมแบบนี้ก็ได้ครับคีมธรรมดานะครับ ท่านก็ บีบข้อรัดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เลื่อนเข้ามานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ บีบข้อรัดตรงนี้ออกครับเราก็เลื่อนออกมานะครับ เราก็ดึงตรงๆนะครับ ท่านท่านจะโยกซ้ายขวาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวบริเวณตรงนี้มันจะหัก จะเสียหายได้นะครับดึงออกมาตรงๆนะครับ ถ้าท่านมีครีมแบบนี้ก็จะดีนะครับ นะครับ มันจะเป็นปลายแบบนี้นะครับ ก็สามารถช่วยได้นะครับนี่ครับ ดันออกมาอย่างเงี้ยก็หลุดออกมาแล้ว ก็ไหนๆก็ถอดออกมานะครับ ก็ทำความสะอาดบริเวณ ปลายฝาวาล์วด้านนี้นิดนึงนะครับ ก็ใช้ลอนสันเหมือนเดิมครับผม เช็ดๆนะครับ เช็ดๆหน่อยๆนะครับ ทำความสะอาดหน่อย นี่ครับ ก่อนจะใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ เราเข้าก่อนครับ เนี่ยครับจะให้ดูนะครับ ว่าท่านเห็นไหมครับมันแตกโอเคแล้วเราก็มาถอดด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็ใช้มือช่วยจับนี่นะครับแล้วก็ท่านก็ บิดแล้วก็ดึงถอยหลังออกมาทีละนิดนะครับนี่ครับ เสร็จแล้ว ท่านก็ดึงออกมาให้ เต็มเอาไปใส่กับตัวใหม่นะครับ โอเคหนึ่งตัวนะครับ ด้านนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ท่านก็ดึงออกมานะครับไปใส่อันใหม่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนกันนะครับ เหมือนเดิมครับก็ทำความสะอาดบริเวณปลายด้านนี้ด้วยก็ได้นะครับ น้ำมันลอนสันช่วยได้ครับขวดนึงไม่กี่ตังค์ครับ เช็ดๆหน่อยครับ แล้วเราก็ใส่อันใหม่นะครับ ใส่ข้อรัดไปก่อนนะครับ หนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ท่านก็ใส่นะครับ ใส่มาร์กเนี่ยครับให้ให้ตรงเท่าให้ตรงของเดิมเขานะครับ ก็คืออาจจะบิดบ้างนิดนิดหน่อยนะครับ ของใหม่มันก็ เหนียวแน่นหนาดีนะครับ นี่ครับดันเข้าไปให้สุดจริงๆแล้วเอาจาระบีทาบางๆก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยดันเข้าไป อ่ะแล้วท่านก็เอา <coughs> โทษนะ มาขยับ เข้าไปรัด ให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับก็อยู่แล้วครับ ส่วนด้านนี้ท่านก็เสียบเข้าไปตรงๆนะครับ เสียบเข้าไปให้สุดนะครับ ให้สุดชนกับตัวตัวเสื้อฝาวาล์วนี่นะครับ แล้วท่านก็ บริเวณนี้นะครับจะเป็นตัวนูนออกมาเพื่อที่จะให้เรา เอาตัวข้อรัดนะครับ รัดให้ตรงจุดนะครับ นะครับ แค่นี้ครับจบ วิธีเปลี่ยนนะครับ แล้วท่านก็ประกอบอันนี้คืนใส่คืนเหมือนเดิม เดี๋ยวตัวนี้ถ้าของมาผมก็จะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับก็วิธีนี้แหละครับก็ถอดออกมามันจะมี mark ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับกับตรงนี้นะครับมันจะมี mark ท่านก็ใส่ให้ตรงนะครับ ใส่ให้ตรง mark เขาแล้วท่านก็ ใช้ประแจทีนะครับ ขันเข้าไป พอตึงมือพอนะครับ นะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับตัวแรกท่านสมาชิก ท่านใดนะครับเกิดอยากจะทำเองนะครับท่านก็ดูวิธีนี้ครับไปเปลี่ยนเองได้นะครับซื้ออะไรมาแล้วก็ไปเปลี่ยนนะครับหรือถ้าท่าน ดูไว้เป็นแนวทางครับท่านอาจจะไปให้ช่างเปลี่ยนก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ แล้วก็ สามารถบอกกับเพื่อนท่านญาติท่านนะครับให้ดูแลรถอย่างนี้ในเบื้องต้นครับไม่ยากนะครับ ในส่วนนี้ครับดูนะครับผมเอาผ้าเทปพันไว้ พันไว้ข้างหน้าครับ จะให้ดูครับว่า บางทีท่านไปทำรถตามอู่หรือตามศูนย์นะครับท่านก็ให้ช่างเขาดูด้วยก็ได้นะครับว่า มันแตกหรือยังนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นรอยแตกแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็แข็ง ผมก็รอสั่งอะไรผมก็เลยเอาผ้าเทปนะครับมาพันชั่วคราวไปก่อนนะครับ มันเกิดจากการอายุการใช้งานนะครับมันใช้มานานดังนั้นเวลาท่านไปทำตามศูนย์ตามอู่นะครับท่านก็ให้เขาดูเลยครับเพราะว่าบางที มันอาจจะเขาอาจจะขยับแล้วมันแตกพอมันแตกปุ๊บเขาก็ไม่กล้าบอกท่านเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าความรับผิดชอบอยู่ที่เขาอีกนะครับท่านก็อาจจะให้เขาเช็คดูให้แข็งหรือยังหรือว่าถ้าท่านดูเองที่บ้านแล้วก็เอาไปให้ช่างเขาเปลี่ยนได้นะครับบางทีเขาอาจจะ ไม่กล้าบอกท่านนะครับว่ามันแข็งกลัวจะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ บางทีมันก็เป็นไปได้นะครับเขาก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับตามอู่ตามศูนย์นะครับ เรามาดู ท่อหายใจตัวนี้นะครับ ทรงเขาคือต้องใส่แบบนี้นะครับ ด้านล่างเขาจะเป็นเก้าสิบเหมือนกับงอนงอด้านนี้นะครับแล้วก็อันนี้ตรง จะมี mark ด้วยสีจากโรงงานนะครับก็คือสวมเข้าตรงนี้นะครับ เราก็ ใช้คีมนะครับอันนี้หลวมเลยครับ แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับหลวมไม่หลวมเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันแค่รัดไม่ให้มันถอยออกไปเฉยเพราะเวลาเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยมันแน่นนะครับ มันแน่นนะครับใช้มือบีบเอาก็ได้ครับ พอเสียบเข้าตัว ท่อวาล์วตัวตรงนี้นะครับ มันก็แน่นแล้วนะครับ เนี่ยครับดึงไม่ออกเลยนะครับเวลาท่านท่านถอดนะครับท่านจะไปโยกซ้ายโยกขวานะครับ เอ่อมันพอมันดึงไม่ออกเนี่ยท่านอาจจะใช้คัตเตอร์ช่วยนะครับ หรือใช้คีมแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองดูครับ ไม่แน่ว่าจะไหว ไหวไหมนะครับถ้าไม่ไหวต้องใช้คัตเตอร์กรีด เนี่ยครับง้างมันออกมาอย่างเงี้ยครับ คีมแบบนี้นะครับ เนี่ยครับมันก็จะถอยออกไปอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วท่านก็ดึงออก ส่วนตัวล่างนะครับก็จะมี สปริงล็อก เหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนอันนี้นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ อ่ะเห็นแล้วครับเนี่ยครับ พอขยับก็อ่านะครับนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับถอยออกมาอย่างเงี้ย อ่ะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะใช้ ถ้าดึงไม่ออกก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วยนะครับไขควงแบบนี้นะครับหรือจะเป็น แบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวงัดพลาสติก งัดกิ๊บล็อกนะครับเนี่ยครับ ช่วยตัวช่วยนิดนึงนะครับ เวลาท่านขยับ สายต่างๆพวกนี้ก็ระวังมันกรอบแตกหักด้วยนะครับเพราะว่ารถอายุนานแล้วนะครับนะ ก็ สอดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ดันออกมา เนี่ยครับออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับปึ๊บอ่า แล้วเราก็ดึงออกมา ก็จะมีปลอกยางหุ้มมานะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดู นะครับก็จะหุ้มด้วยปลอก ปลอกยางตัวนี้มานะครับท่านก็เก็บไว้ไปทำอย่างอื่นได้นะครับเผื่อต้องใช้ <laughs> เนี่ยนะครับ ท่อเขาจริงๆเล็กแค่นี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูวิธีใส่นะครับ ก่อนอื่นท่านก็ใส่ข้อรัด กลับเข้าไปนะครับข้อรัดสปริงมันไม่ได้รัดอะไรแน่นมากนะครับมันเหมือนมันประคองไว้เฉย แล้วก็ อาจจะง้างๆให้มันรัดแน่นเข้าไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับท่านก็ใส่ข้อรัดเข้าไปก่อนนะครับเวลาท่านใส่นะครับท่านก็ ใส่ด้านล่างก่อนนะครับนี่ครับ ใส่ด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วท่านก็ใช้ มือบีบเอาก็ได้ครับ เอามือประคองนะครับบีบแล้วก็เอามืออีกมือนะครับดันตัว ข้อรัดเข้าไปนิดนึงนะครับให้พ้นบ่านะครับ ให้พ้นบ่าตัวท่อนะครับ เรียบร้อย นะครับแล้วก็ด้านบน ก็เหมือนกันนะครับด้านบนมันจะมีบ่านะครับเหมือนด้านล่างเลยนะครับท่านก็ดันตัวท่อยางนะครับดันเข้าไปให้สุด แล้วท่านก็ เอามือบีบนะครับ ให้ตัวข้อรัดเนี่ยมันพ้นบ่ามานะครับ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยอาจจะง้างมันนิดนึงนะครับ เป็นอันว่าท่อหายใจ ตัวนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนอันเนี้ยพอท่านเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วใช้งานสักวันสองวันนะครับ ดึงไม่ออกนะครับ เห็นตัวข้อรัดมันหลวมๆอย่างนี้นะครับ มันดึงไม่ออกนะครับ เอาข้อรัดออกแล้วก็เอามือดึงก็ดึงไม่ออกนะครับ ก็เพราะว่ามันจะมีบ่ารับตรงนี้นะครับ มันก็จะแน่นไปเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านใส่ก็ดันเข้าไปให้สุด เวลามันจะขยับทีหลังมันจะขยับยากนะครับ นะครับ ตัวนี้ตัว L นะครับ ตัวนี้ตัวตรง เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ เผื่อมีอะไรดีๆ ผมก็จะมาแชร์มาบอกกันอีกนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ ใช้มานานแล้วครับทำมาหลายรอบแล้ว แต่ก็ ก็คิดว่าเออ มันมีเวลาเราก็มาถ่ายทำเผื่อ ท่านอื่นๆที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ ก็ดูไว้เป็น ข้อมูลนะครับ หรือท่านที่ใช้รถรุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถดูแลได้นะครับ อาจจะดูวิธีเปลี่ยนหรือว่าอาจจะดู ในการดูว่าตรงไหนมันควรจะเปลี่ยนแล้วหรือยังไม่ควรเปลี่ยนนะครับ ก็ ท่านอื่นๆก็สามารถดูได้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ เผื่อญาติญาติท่านเพื่อนท่านนะครับ มีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีอะไรดีๆผมก็จะมาแบ่งปันอีกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม